ครับวันนี้เช้าวันหนึ่งครับที่มาเก็บผักตบชวาผักบุ้งนะครับ ผักริมคลองนะครับ ไปเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะครับตอนนี้ผมก็ เลี้ยงได้60ตัวนะครับ นี่ก็ น้ำนะนี่มีน้ำไหล นี่ก็ใส่มองนะใส่เบ็ด นะครับ โอ้โหน้ำเยอะมากครับ ก็ หาผักตบชวาไปเลี้ยงเป็ดครับผม นะครับ โอ้ผักก็เยอะนะน้ำก็ยังเยอะอยู่ ผักตบมันก็มาติดนะครับ เราก็มาเก็บเอานะครับเพื่อนๆที่เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเกษตร อีสานไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพาะไข่ขายด้วยนะครับผม นี่เพาะลูกเป็ดขายนะ ครับประหยัดต้นทุนครับ60 40 50% นี่แหละครับเพราะว่าเราสับแล้วก็ผสมลำผสมหัวอาหารนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันครับผมกับเป็ดอี้เหลียง เกษตรกรที่เลี้ยงเป็ดทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ช่วยกันนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กดติดตามไว้ครับผม จะได้รอดกันทุกคนนะครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับ สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนาะเหมือนผมนะครับนี่ตัวมันเป็นสีขาวนะแต่นี้มันเป็นคอกเล็กนะ อยู่ในคอกนี้60ตัวนะครับ ก็อาหารที่เก็บมาจากคลองเมื่อกี้เนี่ยครับมาสับแล้วก็ผสมลำผสมหัวอาหารเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ให้มันกินนะครับมันก็โตเร็วนะเพื่อนนะมันก็กินเยอะนะแต่ว่าอาหารเราก็เยอะนะครับผักตบชวา ผักบุ้งนะครับแล้วก็ ผักจอกแหนในริมคลองนั่นแหละครับก็มาสับบดให้ละเอียดนะครับแล้วก็ผสมหัวอาหารนะครับเล็กน้อย นี่ครับ ก็อนาคตเอาไปอยู่ ไปทำเล้าอยู่ที่ทุ่งนานะครับผม ก็เมื่อวานก็ เอากระเบื้องไปวางแล้วครับจะเตรียมตัวทำแล้วครับผมนี่ ครับผมก็ เอามาวางเรียงกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยตั้งเนาะตั้งแล้วยิงสกรูเลยครับ เป็นสกรูยิงหลังคานะครับเดี๋ยวผมก็จะมายิงล้อม ทั้งหมดประมาณไร่หนึ่งนะ3งานมันถึงไร่นะ สูสีครับ3งาน กว่าครับ ก็มาดูใช้กระเบื้องกี่แผ่นครับมาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุยกันต่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนาะกดติดตามไว้นะครับ แล้วกดลูกกระดิ่งไว้เผื่อผมมีลูกเป็ดขายจะได้สั่งผมได้ครับ ตำแหน่งอยู่ที่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่บ้านหนองเหล็ก หนองกรุงหมู่14นะครับนี่ครับผม เนี่ยเดี๋ยวมาลุยกันต่อครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจมาโดยตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆซ่อมทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับเพื่อนช่างนะครับอยากได้ไปเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมนะครับก็กด คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวผมส่งทุกที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับนี่ครับ นี่